แกฉันเอาเหมือนเดิมสองถุงแล้วก็เอาบะหมี่ให้ซิวถุงนึงนะ
ปีใหม่แกมาคนเดียวเหรอไม่พาลูกมาด้วยอ่ะ
ซิวยังไม่กลับจากโรงเรียนเลยฉันก็เลยต้องมาซื้อมื้อเย็นให้เนี่ย
ฉันคิดถึงซิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
คิดถึงแต่ลูกฉันทำไมแกไม่มีลูกบ้างล่ะ
ทำยังไงก็ไม่มีสักทีอ่ะนี่ฉันแต่งงานกันมาห้าปีแล้วนะ ท้อไปหมดแล้วเนี่ย แล้วนี่แฟนแกยังไม่เลิกงานเหรอ
ยังเลยอ่ะฉันก็เลยมาสั่งก๋วยเตี๋ยวรอไว้เดี๋ยวก็เลิกแล้วแหละ
ปีใหม่ ฉันเป็นเพื่อนกับแกมาตั้งนานอ่ะคือฉันไม่รู้เลยว่าแฟนแกทำงานอะไรอ่ะ
เอาจริงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่เห็นบอกว่าส่งของให้เจ้านายรอบหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะพอฉันถามว่าส่งของอะไรมันก็บอกว่าหลายอย่างอ่ะฉันก็เลยขี้เกียจถามแล้วเดี๋ยวจะทะเลาะกันเปล่าๆแค่มีเงินที่ฉันใช้ก็พอละ
ดีจังอยู่บ้านเฉยๆก็มีคนโอนเงินให้ใช้
อืมฉันไม่อยากไปจู้จี้มันอ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องไปส่งของให้มันด้วย เฮ้ยยิ่งไม่ค่อยรู้ทางอยู่เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
แกแกแกเรื่องใหญ่แล้วปีใหม่กับแฟนมันโดนจับ
ฮะโดนจับเรื่องอะไรเมื่อตอนบ่ายมันยังมาซื้อก๋วยเตี๋ยวฉันอยู่เลย
โดนจับเพราะขนดิผัวมันให้มันไปส่งก็เลยโดนตำรวจดักจับอะ
อุ้ยเราจะทำยังไงดีอ่ะ กันเราไปบ้านปีใหม่กันเถอะพลอยเป็นห่วงซิวกับพระพา
ป้าไม่รู้เลยว่าไอ้นายมันใคร เห็นมันดูแลลูกป้าดี ไม่คิดว่ามันจะเลวแบบนี้ แต่มาปีใหม่ติดร่างแหไปด้วยอะ ลูกป้าไม่รู้เรื่องจริงๆนะพลอย หนูเชื่อป้านะ
หนูรู้ค่ะป้าปีใหม่ไม่ใช่คนแบบนั้น
ซิวหลับไปแล้วครับ ร้องไห้ตั้งนานเนี่ยกว่าจะหลับ
โหซิว
แล้วต่อไปป้าจะทำยังไงล่ะ ไปสมัครงานที่ไหนก็คงไม่ได้แล้ว หลานป้าก็ต้องเลี้ยง จะหาเงินจากไหนอะ
ป้ายังมีพลอยอยู่นะคะ เดี๋ยวพลอยดูแลซิวเองค่ะ
ป้าไม่อยากรบกวนหนูหรอกลูก หนูก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล
ป้าพาทำขนมอร่อยมากนะคะ งั้นป้าเอาขนมไปวางขายที่ร้านพลอยสิ เดี๋ยวพลอยให้ทุน
เกรงใจจังเลยลูก
อย่าลืมสิคะ เมื่อก่อนพลอยก็ฝากท้องกับป้าบ่อย ยังไงพลอยก็ต้องตอบแทนบุญคุณป้าอยู่แล้ว
ขอบใจมากนะพลอย หนูเป็นคนดีจริงๆ
ยายคะน้าพลอย หนูมีข่าวดีจะบอก
อะไรหรอ
หนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะ ต่อไปน้าพลอยก็ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมให้หนูแล้วนะคะ
เก่งจังเลยลูก แค่หนูตั้งใจเรียนนะก็พร้อมสนับสนุนนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่นะมีข่าวดีมากกว่า เป็นของขวัญให้คนเก่งของน้าด้วย
อะไรเหรอคะ
ซิว
แม่ แม่กลับมาแล้ว
แม่คิดถึงลูกที่สุดเลย ฉันขอบใจแกมากเลยนะที่ช่วยดูแลลูกฉันมาตลอด
ไม่เป็นไรเลย ฉันก็รักซิวเหมือนลูกคนนึง
เสียดายจริงๆที่แกสองคนไม่มีลูก
ฉันไปหาหมอมาแล้วอ่ะ คงมียาก ร่างกายฉันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ช่างมันเถอะ แล้วแกเอาไงต่อ
ประวัติแบบฉันจะไปสมัครงานที่ไหนเขาก็คงไม่รับหรอก แต่ฉันคุยกับแม่ฉันแล้วนะ ฉันว่าจะเอาเงินก้อนหนึ่งไปเปิดร้านเล็กๆอ่ะ
เปิดร้านเองก็ดีเหมือนกัน มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะ
อืม ช่วงแรกๆก็คงต้องพึ่งแกก่อนแหละ
ได้อยู่แล้วสำหรับแก เป็นไงบ้างคะป้า ลูกค้าเยอะไหม
ก็มาเรื่อยๆแหละลูก แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนจะน้อยหน่อย
แล้วเจ้าของร้านไปไหนอะคะ ว่าจะมาเซอร์ไพรส์
เมื่อกี้ยังอยู่เลยนะ
อ้าวพลอย
โอ้โห เจ้าของร้านสวยทุกวันเลยนะเนี่ย เปิดร้านไม่กี่เดือนรวยขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันก็ซื้อเก็บไว้ให้ซิลมันนั่นแหละ ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ได้ถึงวันไหน เก็บไว้ให้เป็นสมบัติอะ
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เห็นแกมีฉันก็ดีใจ
ขอบใจนะ
กัน เดี๋ยวพลอยไปประชุมผู้ปกครองให้ซิวก่อนนะน่าจะกลับเย็นๆเลยอะ
ไปทุกปีจนคนอื่นคิดว่าเป็นแม่แท้ๆของซิลแล้วมั้ง
แต่พลอยชอบนะจะได้ไปเจอผู้ปกครองคนอื่นๆจะได้คุยกันเรื่องลูกอะ
จ้าให้กันไปส่งไหม
ไม่ต้องหรอกกันพักเถอะนานๆจะได้ปิดร้านเดี๋ยวพลอยเรียกรถไปเองก็ได้
โอเคครับนั่งรถระวังด้วยล่ะ พลอยออกไปแล้ว เธอจะมาหาเขาหรือเปล่า
โอ้ยกันบอกกี่ทีกี่ทีแล้วให้ปิดประตูบ้านใครมาเห็นก็เข้าง่ายๆเลยสิ
พลอยทำไมกลับมาไม่บอกกันก่อนอ่ะ
ถ้าบอกจะได้เห็นภาพอะไรแบบนี้ไหมล่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกสองคนจะทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
เออ เราคุยกันก่อนได้นะพลอย
ไม่คุยอะไรทั้งนั้นแหละ เพื่อนสนิทเขาทำกันแบบนี้เหรอทำอะไรไม่กลัวบาปกรรมบ้างหรือไง
บาปกรรมอะไร ฉันไม่เชื่อตั้งแต่เท้าฉันก้าวเข้าคุกแล้ว ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ฉันยังโดนจับ ต่อไปนี้นะ ฉันอยากทำอะไรฉันก็จะทำ
โดยที่แกไม่สนเลยนะว่าเนี่ยสามีเพื่อน แกก็เหมือนกัน ไอ้ชั่วกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะ
อยู่มาตั้งนานไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยลูกก็มีให้ไม่ได้ คิดว่าฉันยังอยากอยู่กับเธอมากนักหรือไง ไปเถอะปีใหม่
ฉันเอา หมี่เหลืองต้มยำ
ชนะสเต็กต้มยำ
ได้จ้ะ
อุ้ยอุ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
พลอยแกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยตัวร้อนจี๋เลยอะสงสัยจะเป็นไข้แน่เลย
สงสัยเมื่อวานโดนฝุ่นนิดหน่อยอะ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรได้ไงไปพักก่อนเลยพลอย
ฉันว่านะต้องไปโรงพยาบาลหน่อยเถอะทำงานหนักคนเดียวแบบเนี้ยแล้วก็ป่วยด้วยอะต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ
เกลียดผัวเก่าแกกับนางปีใหม่ว่ะออกจากคุกมาไม่เท่าไหร่ก็มาแย่งผัวคนอื่นน่าเกลียดจริง
ปล่อยมันไปเถอะ ถือว่าหมดเวรหมดกรรมกัน
แต่แกก็ต้องพักบ้างนะพลอย
เดี๋ยวฉันปิดร้านกลับไปนอนพักที่บ้านก็ได้
นาพลอย
ซิวมาได้ไงลูก
น้าเป็นยังไงบ้างคะ
น้าไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ หนูกลับบ้านไปเถอะเดี๋ยวติดนะ
หนูซื้อยามาให้ค่ะ
ขอบใจมากนะ น้ายังไม่ได้ไปซื้อยาเลยอะ ว่าจะนอนพักให้ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยออกไป
ยานี้ต้องกินหลังอาหารนะคะ น้าต้องเช็ดตัวบ่อยๆ ไข้จะได้ลด
เซล ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่ออกมา จะไปล่ากออกมาเดี๋ยวนี้แหละ เซลกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่น้าพลอยไม่สบายนะคะ
แกไม่ใช่พยาบาล จะดูแลมันทำไม แม่แท้ๆของแกอยู่นี่ มาดูแลฉันเนี่ย
ซิลกลับบ้านกับพ่อนะลูก
น้ากันกลับแม่กลับไปก่อนเลยค่ะ
บอกให้เรียกพ่อไง พูดไม่รู้เรื่องเหรอเซล
หยุดเถอะปีใหม่ อย่าพูดกับลูกแบบนี้ ตั้งแต่ฉันเลี้ยงซิวมา ฉันไม่เคยพูดแบบนี้เลยนะ
ฉันจะพูดแบบนี้ทำไม ฉันเป็นแม่แท้ๆส่วนแกมันก็แค่คนอื่น
กลับบ้านเถอะซิว น้าอยู่ได้
ค่ะน้าพ่ออย่าลืมกินยาด้วยนะคะ
ไม่มีปัญญามีลูกเองก็อย่ามาแย่งลูกคนอื่นสิ
ฉันไม่เหมือนเธอหรอกปีใหม่
เออซิลกลับบ้าน
นี่พลอยแกรู้เรื่องผัวเก่ากับเพื่อนสนิทแกยัง
เรื่องอะไรหรอ
สองคนนั้นโดนจับเรื่องยา เห็นว่าส่งยาล็อตใหญ่ ปีใหม่โดนจำคุกตลอดชีวิต ส่วนกัน
กันทำไมหรอ
ก็ยิงสู้ตำรวจอะสิเลยโดนวิสามัญ
แกยังรักกันอยู่ใช่ไหม
ก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาตั้งนานอะ ถึงมันจะทำไม่ดีกับฉัน แต่พอได้ยินแบบนี้แล้วก็อดใจหายไม่ได้
ฉันเข้าใจว่าก็ว่านะยายปีใหม่เนี่ยไม่ด่าไม่จำจริงๆออกมาจากคุกได้อะก็ยังจะหาเรื่องเข้าไปอีก
ไม่น่าล่ะรวยแปลกๆ เปิดร้านซะใหญ่โต ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อ สุดท้ายก็กลับไปส่งยาเหมือนเดิม
แล้วซิลกับป้าพาล่ะ
โอ้ย ปีใหม่มันทำกับแกไว้ตั้งเท่าไหร่ยังจะไปห่วงบ้านนั้นอีก
เวรกรรมอะไรลูกเอ้ย แม่ของหลานติดคุกรอบนี้ คงไม่ได้ออกมา แล้วเราจะทำยังไงกันดี
หนูออกจากโรงเรียนไปหางานทำ ยังไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ไม่ต้องลาออกซิล
นะพลอย
เรื่องเรียนสำคัญจะออกได้ยังไง
แต่
ไม่ต้องแต่เดี๋ยวนะดูแลยายเอง
ไม่ต้องหรอกพลอย ป้ารู้บ้านป้าทำไม่ดีกับหนูไว้เยอะ
ป้าพากับซิวไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับหนูเลยค่ะเรื่องอื่นอย่าไปพูดถึงเลย พลอยคิดว่าทุกคนเป็นครอบครัวใครทำไม่ดีก็ปล่อยเขาไปเราอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันนะคะป้า
ขอบใจมากนะพลอย
จดหมายคุณพลอยครับ
ตลอดเวลาที่ฉันอยู่ในคุก ฉันเพิ่งมาคิดได้และรู้สึกผิดกับเธอ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะสายเกินไปแล้ว แต่ฉันก็อยากขอโทษเธอจากใจจริงสักครั้ง กับสิ่งที่ฉันได้ทำผิดพลาดไป ฉันทำร้ายเธอและทุกๆคน ทั้งๆที่เธอมีแต่ความหวังดีให้ฉันกับลูก สุดท้ายนี้ ฉันฝากดูแลซิลและอยู่เคียงข้างเขาในวันที่ประสบความสำเร็จแทนฉันทีนะ
ฉันจะดูแลซิวให้เหมือนลูกฉันเอง